สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่วัดหนองเพียรอำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้เรามาขอพรกับหลวงพ่อดำกันนะคะ
ครับวันนี้อาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดหนองเพียรนะครับ มาน้อมสักการะบูชาขอพรหลวงพ่อดำวิทยุ หรือว่าหลวงพ่อดำชอบวิทยุนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลวงพ่อขาว และก็หลวงพ่อทันใจ เดี๋ยวเราจะพา เพื่อนๆนะครับ ไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด เพราะว่าสถานที่วัดนี้มีไม่กว้างนักนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาวัดหนองเพียรนี้เป็นวัดที่ลำบากนะครับ
เดี๋ยวไปไหว้พระหลวงพ่อดำกันนะคะ
อ่ะช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมา จุดธูปจุดเทียนเครื่องบูชานะครับ น้อมสักการะบูชาขอพรพระศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวิหารกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าวัดหนองเพียรเนี่ยเมื่ออดีตที่ผ่านมาเป็นวัดเล็กๆ ยังไม่มีความเจริญรุ่งเรืองอะไรเลยนะครับ ค่อนข้างจะกันดารนะครับ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเมื่อสมัยเก่าสมัยก่อนที่มันผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ แห้งแล้งและหน้าแล้งมาก วัดนี้ก็จะลำบากมากเลยนะครับ ซุ้มทางเข้าก็ยังไม่มีนะครับ โดมศาลาหลังใหญ่อะไรก็ยังไม่มีอะไรก็ยังไม่มีมากมายเลยนะครับ วัดนี้เป็นวัดที่ยากจนมากสมัยก่อน แล้วก็มาเกิดบารมีจากหลวงพ่อดำเกิดขึ้นนะครับ และหลังจากนั้นพี่น้องประชาชนเดินทางมา กราบไหว้ขอพรกันนะครับ แล้วก็มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่ๆกันไปบานเลยแหละนะครับ ก็สรุปเลยนะครับ หลวงพ่อดำเนี่ย เป็นหลวงพ่อที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ
บนบานศาลกล่าวก็ต้องบนด้วยวิทยุนะครับ บางคนมาขอโชคขอลาภหลวงพ่อดำเนี่ยไปนิมิตฝันให้เลยนะครับ จากคำบอกเล่านะครับ
ค่ะ
บางคนถูกรางวัลที่หนึ่งโดนรางวัลที่หนึ่งหลายคนนะครับที่นี่
โดนรางวัลที่หนึ่งหลายใบแล้วหลายคน
ครับหลายคนเลยนะครับ ติดติดกันแต่ว่าคนที่โดนไม่เปิดเผยนะครับ
ค่ะสามตัวสองตัว
แต่ส่วนเลขท้ายนี่โดนกันทุกงวดเลยนะครับ บางคนเขาก็ไม่รู้ว่ามาดูยังไงนะครับ มาล้วงลูกปิงปองนะครับ แล้วก็ไปดูตรงไหนก็ไม่รู้ได้นะครับ
เขย่าติ้ว
บางคนเขย่าติ้วนะครับ บางคนก็ไปดูที่แผ่นทองว่าเห็นตัวเลข
ค่ะ
นั่นคือโชคลาภนะครับ มีนั่นก็คือหลวงพ่อดำเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างนะครับ การเจ็บป่วยการบนบานศาลกล่าวต้องการอยากมีลูกมีบุตรก็ขอได้เลยนะครับ
ค่ะ มาขอได้
อ่า
ขายที่ดินก็ถ่ายโฉนดที่ดินมา มาขอพรกับหลวงพ่อดำ ต้องมาถึงที่ที่ตัวท่านเอง
อ่าก็คือท่านผู้ชมที่ต้องการขายที่ดินนะครับ แปลงเล็กแปลงใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็ให้ถ่ายหน้าโฉนดมา แล้วก็มาจุดธูปบอกกล่าวกับหลวงพ่อดำบนบานศาลกล่าวท่านนะครับ
ค่ะ
บนบานศาลกล่าวท่าน เสร็จแล้วก็นำโฉนดเนี่ยมาฝากท่านไว้
ค่ะ มาขอพรองค์ท่านเนาะ
เอ่อว่าต้องการขายต้องการบนบานศาลกล่าวด้วยอะไรก็มาบนเอานะครับ
ค่ะ
เราก็ เป็นแค่สะพานบุญเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้ท่านนะครับ
หรือว่าป่วยไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยมาขอพรกับท่านได้ หรือตั้งจิตอธิษฐานตอนนี้ก็ได้ค่ะ
ครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เพื่อนๆและท่านผู้ชมมาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับหลวงพ่อดำสักครู่หนึ่งก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับช่วงนี้ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อย เราก็ขอเหมือนกันนะ
ค่ะ
เออท่านผู้ชมขอเราก็ขอจะได้ขอไปด้วยกันสำหรับหลวงพ่อดำนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นพระพุทธรูปเกศบัวตูมนะครับเป็นองค์ลงดำงดงามมากเลยครับสีดำทั้งองค์
ค่ะ เพราะอาจารย์นัทมีความนับถืออย่างมาก
ครับเพราะว่าหลวงพ่อดำเนี่ยเรามีความนับถือจริงๆมีมีความศรัทธามีความเคารพนอบน้อมต่อท่านอยู่เสมอนะครับสวดมนต์ไหว้พระไม่เคยลืมเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ขอให้รำลึกนึกถึงท่านท่านจะได้เป็นแรงบันดาลดลให้เราประสบความสำเร็จจริงๆนะครับตรงนี้เราก็ขอเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในช่องของอาจารย์หญิงในขณะนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะช่องพรหมวิหารสี่ Nasiri Temple อย่าลืมติดตาม ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ครับสำหรับท่านที่มีโอกาสนะครับมีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาที่อำเภอศรีประจันแล้วก็เลยมาที่วัดหนองเพียรนะครับหลวงพ่อดำชอบวิทยุอันนี้ก็คือชื่อของท่านเลยนะครับมิฉะนั้นก็เราก็นำเสนอออกสู่สายตาของท่านนะครับบางทีท่านอาจจะมาเที่ยวจังหวัดใกล้เคียงนะครับแล้วก็เลยมาเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาเที่ยวตามวัดตามวาตามสถานที่ต่างๆมาทำบุญไหว้พระก็ขอเชิญเลยครับ
บริเวณแถวนั้นคือมีหลายวัดเลย เยอะเลยแหละ
อ่าแล้วก็สำหรับช่วงช่วงเช้าที่เราก่อนที่จะมาถึงวัดนี้เราก็แวะเข้าไปที่อ่าวัดป่าเลไลนะครับ
ค่ะ
อาจารย์หญิงก็ไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ
จะไหว้ทุกปี มาทุกปี
อ่าก็ มาทีไรเราก็แวะเวียนกันไปทุกทีนะครับหลวงพ่อวัดป่าเลไลนี่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเป็นองค์ใหญ่เลยเป็นหลวงพ่อโตเป็นหลวงพ่อใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับก็แล้วแต่ที่เราจะเรียก
ค่ะ หลวง เขาเรียกว่าหลวงพ่อโตวัดปางป่าเลไล
หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลเออปางเขาเรียกว่าปางราหูนะปางราหูกลางคืนเออเรียกว่าวัดป่าเลไลอ่ะก็ว่ากันไปนะพูดผิดบ้างถูกบ้างก็อย่าว่ากันนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่ปางป่าเลไล ค่ะ ค่ะ ขอโทษขอขมาอภัยด้วย
เออ ก็อย่าว่ากันก็เพราะว่าพระพุทธรูปปางป่าเลไลนี่มีความศักดิ์สิทธิ์มากเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นยุคไหนยุคไหนเราก็มีความเคารพและมีความศรัทธาเถอะดีทั้งนั้นแหละนะครับเราก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาให้กับพี่น้องทุกๆคนที่ชอบดูในช่อง YouTube ก็บังเอิญท่านเปิดเข้ามาเจอปั๊บก็ดูเลยนะครับแล้วก็ดูกันให้จบคลิปเราก็พาท่านมาเยี่ยมเยียนอยู่ที่วัดหนองเพียรถึงแม้ว่าวัดนี้จะไม่ใหญ่มากมายอะไรแต่ว่ามีพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ กำลังเจริญรุ่งเรือง
หลวงพ่อดำนี่ศักดิ์สิทธิ์มาก ก็มีพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในบริเวณวัดแล้วก็มีพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็มาพูดคุยกันนะครับ
ค่ะ ไปถามไถ่คุยกัน
มาเล่าเรื่องว่าเออเคยมาบนบานศาลกล่าวแล้วก็สำเร็จเคยมาขอสิ่งต่างๆก็สำเร็จแล้วก็เลยย้อนกลับมาทำบุญกับทางวัดตรงนี้ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็คนที่มีโชคมีลาภได้รางวัลกันไปเมื่อไม่นานนี้แหละครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เมื่อไม่นาน ก็มีคนโดนรางวัลใหญ่ครับ
รางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็กลับมาทำบุญกับทางวัดพอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ
มีนั้นก็สำหรับท่านที่ติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้ที่ยังลำบากในชีวิตลำบากการค้าการขายไม่ดีทำมาหากินก็ไม่ขึ้นทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จก็ลองมาดูสักครั้งนะครับ มาไหว้หลวงพ่อดำนะครับมาบนบานศาลกล่าวท่านให้ท่านช่วยเมื่อท่านสำเร็จแล้วก็นำสิ่งของที่ท่านบนนำมาแก้บนนะครับเพราะว่าการบนบานศาลกล่าวนี้สำเร็จแล้วต้องแก้นะครับไม่แก้ไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวแผ่นดินร้อนนะครับ
แก้ด้วยวิทยุ
บนบานศาลกล่าวด้วยวิทยุหนึ่งเครื่องสองเครื่องสามเครื่องเครื่องเล็กเครื่องใหญ่อะไรก็ตามแต่ที่เราจะมี
หรือจะแก้ด้วยทำลักษณะคือมาทำบุญมาขอพรมาทำบุญกับวัดก็ได้
ได้อย่างนั้นก็ได้นะครับมาทำบุญเป็นการทำบุญถวายสังฆทานนำปัจจัยมาทำบุญใส่ตู้
ค่ะ
หรือท่านมีสติปัญญาดีมีโอกาสก็มาทำบุญด้วยการเลี้ยงโรงทานนะ
โอ้
เออผมอาจารย์และก็อาจารย์หญิงก็ตั้งใจนะครับว่าเดี๋ยววันไหนมีเวลาและมีโอกาสเราจะมาเลี้ยงโรงทาน
หลวงพ่อดำท่านชอบมากเพราะว่าเป็นการให้ทาน
นะครับ เอ่อเพราะว่าการทำบุญแล้วเราก็ต้องให้ทาน
เขาเรียกว่าทานบารมี
อ่าเป็นทานบารมีทำบุญและให้ทานสองประการครบเลยนะครับ
ค่ะ
เราก็อยากจะ บอกบุญไปยังพี่น้องสาธุชนที่ ดูในช่อง YouTube อยู่ในขณะนี้ถ้ามีเวลานะครับก็ลองมาเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณแล้วก็เลยมาวัดหนองเพียร มาไหว้หลวงพ่อดำมาขอพรกับหลวงพ่อดำมาวิงวอนต่อท่านให้ท่านช่วยนะครับ หากดวงดีมีโชคท่านอาจจะโดนรางวัลที่หนึ่งอีกก็ได้ใครจะรู้
พระท่านก็คุยดีพูดดีท่านต้อนรับโยมดีเนาะ
อ่า
แล้วก็แม่ค้าพ่อค้าโอ้ยคุยดีมากพูดดีมาก
ครับก็ทุกคนในวัดหนองเพียรนี้อัธยาศัยน้ำใจไมตรีดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะคุณเจ้าแต่ละรูปนี่ไม่ต้องพูดถึงครับท่านผู้ชม แม่ ไม่อยากสรรเสริญและไม่อยากชมให้ท่านฟังเลยนะครับน้ำใจไมตรีอัธยาศัยวาจาดีทุกรูปทุกองค์เลยพระคุณเจ้าในวัดนะครับ และก็พร้อมทั้งผู้ที่ดูแลจะเรียกว่ากรรมการก็ว่าได้นะครับ
มีหลายรูปนะอาจารย์นะ
แล้วก็ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็คุยดีทุกคนเลยนะครับต้อนรับขับสู้นี่แหละครับเขาเรียกว่าเจ้าของบ้านจริงๆนะครับ เวลาเราเป็นแขกไปเจ้าของบ้านก็ยินดียินร้ายก็ต้อนรับกับเราขับสู้กับเราก็ถือว่าตรงนี้เราชื่นใจมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านก็
ไม่ต้องไม่ต้องทำบุญด้วยเงิน
อ่า
ค่ะ
ก็ถือว่า น้ำใจของพ่อค้าแม่ค้าน้ำใจของคณะกรรมการที่ดูแลน้ำใจของพระคุณเจ้าแต่ละรูปที่อยู่ในวัดนี่ยอมรับว่าใช้ได้เลยครับท่านผู้ชม มีนั้นท่านผู้ชมท่านใดถ้ามีโอกาสนะครับลองติดตามกันมาที่วัดหนองเพียรนะครับหลวงพ่อดำชอบวิทยุ
ค่ะ
ท่านยากจนท่านไม่มีเงิน ท่านลำบากในชีวิต
แล้วก็ แล้วก็มีของขายของบ้านๆอ่ะโอ้เยอะเลย
อ่า ท่านลำบากในชีวิตท่านก็เรามาขอพรกับหลวงพ่อดำนะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนที่ผ่านๆมาเขาประสบความสำเร็จกันแทบทั้งนั้น มิฉะนั้นท่านผู้ชมที่ไปกันทีหลังท่านจะไม่สำเร็จบ้างเฉลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านมีความตั้งใจและเราเชื่อว่าต้องสำเร็จแน่นอน แม้กระทั่งตัวผมเองอาจารย์นัทกับอาจารย์หญิงเนี่ยยังสำเร็จเลยนะครับ นี่พูดเรื่องจริงเลย
ค่ะ
ขณะที่เรามาถ่ายทำในคลิปนี้ท่านรู้ไหมว่า อาจารย์หญิงก็นำวิทยุมาเป็นการแก้บนให้กับหลวงพ่อดำ หลังจากที่ได้บนบานศาลกล่าวเมื่อไม่นานนี้สำเร็จแล้วนะครับ เราก็สำเร็จในหน้าที่การงานและอะไรต่างๆหลายๆอย่างนะครับ เพราะว่าด้วยความศรัทธานี่แหละครับท่านผู้ชม ไม่ใช่เราเชียร์หลวงพ่อดำเกินไปนะครับ แต่เราบอกบุญด้วยความศรัทธานะครับ สำหรับท่านที่ มีทุกข์มีร้อนทำมาหากินไม่ดี เจ็บเจ็บป่วยป่วยเป็นโรคร้าย หรือว่าเป็นโรคอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ย ท่านต้องการให้ซาสางให้มันเบาบางและดีขึ้น ถ้ามีโอกาสท่านลองเดินทางมาดูนะครับ มาบนบานศาลกล่าวกับหลวงพ่อดำที่ว่าให้ท่านช่วยกำจัดปัดเป่าให้ดีขึ้น ไม่แน่นะครับ บุญญาธิการดีบุญมีมาถึงท่านอาจจะหายจาก
หรือว่า
จากความเจ็บป่วยได้เลยนะครับ
ครอบครัวคุยกันไม่ได้เรามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมาขอพรกับหลวงพ่อดำได้
ครับนี่ก็คือคำบอกเล่าของพี่น้องประชาชนที่ ที่อยู่ใกล้ชิดเลยแหละเป็นคนเล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ ท่านอยู่กับวัดเลยแหละมาขอพรที่ตรงนี้สำเร็จหมด
ครับก็คนใกล้ชิดอยู่ที่วัดนี่แหละเป็นคนเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยว่าปัญหาต่างๆเรื่องอะไรต่างๆทั้งหมดที่พี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วมันเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ ก็คือคนที่เดินทางมาแล้วนี่แหละครับมาเล่าให้กับคนที่อยู่ในวัดที่คนที่ดูแลเนี่ยฟังว่าชีวิตของเขาผ่านมามันเป็นแบบนี้หลังจากมาเจอหลวงพ่อดำแล้วชีวิตเขาเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับ
อันนี้ก็ไม่
นี่คือเรื่องจริงเลยนะครับ
อาจารย์นัทนี่ก็ไม่รู้นะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาเล่าให้ฟังคือพูดอย่างนี้คือคนที่รู้จักเขาติดยา
อ๋อ
เขามาเอาขี้ธูปของหลวงพ่อดำน่ะไปผสมน้ำ
อ่า
แล้วก็ให้กินเขาเลิกติดยาตั้งบัดนั้นจนบัดนี้
อันนี้คือความศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อแม้กระทั่งขี้ธูปของหลวงพ่อ
ค่ะ
และเป็นความรู้เพิ่มเติมอีกนะครับจากที่เราได้รู้มาอีกนะครับ
ค่ะ
ขี้ธูปนี่แหละครับท่านผู้ชม เวลาเป็นโรคคันโรคเรื้อนอะไรโรคผิวหนังต่างๆเนี่ยเอาขี้ธูปไปละลายน้ำแล้วทาถู นะครับ นี่เรื่องจริงเลยนะครับ จากจากตรงที่เราได้เคยมีประสบการณ์ครั้งแรกมาคือหลวงพ่อพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเวลาเจ็บป่วยเวลาเป็นอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยเวลาปวดท้องเวลาเป็นอะไรต่างๆทั้งหมดก็นำขี้ธูปของหลวงพ่อโสธรเนี่ยนำมาละลายน้ำแล้วดื่มกินและทาตัวนะครับได้ผลจริงๆนะครับแล้วนี่ก็มาที่หลวงพ่อดำอีกแล้วนะครับก็มีความศักดิ์สิทธิ์อีกเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวนี้กินไม่ได้เขาบอกหมอเขาบอกเป็นไรอ่ะ ต้องทาได้อย่างเดียว
อ่าก็คือใช้ทานะครับถ้าเราต้องการน้ำมนต์ของหลวงพ่อจริงๆก็
ค่ะ
ให้ทำขึ้นเองก็ได้นะครับนำขันมาวางตั้งขันห้าขึ้นแล้วก็นำเทียนมาวางที่ปากขันตั้งจิตอธิษฐาน
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ได้น้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วละครับ
ค่ะแล้วก็จุดธูปบอกหลวงพ่อดำเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานทำน้ำมนต์กลางแจ้ง แล้วก็มีขันน้ำลูกหนึ่งมีเทียนวางเข้าอธิษฐานขอพรกับหลวงพ่อดำก็ได้
ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมแล้วนะครับ เยี่ยมไปเรื่อยๆนะครับก็อีกสักพักเดียวเราก็คงจะต้องอำลาพาจากกันไปเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็กลับมาพบกันอีกตอนนี้ยังไม่จบรายการนะครับท่านผู้ชม เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณด้านหน้าตักขององค์หลวงพ่อดำนะครับ นี่ก็คือในวิหารของหลวงพ่อนะครับ ถึงแม้ว่าวิหารนี้จะไม่ได้ใหญ่โตโอฬารอะไรแต่ก็มากในความศักดิ์สิทธิ์ และมากในความศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรกันนะครับ
มีประชาชนมาติดแอร์ให้ด้วยนะเห็นไหม
ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับด้านบริเวณด้านหลังเมื่อสักครู่นี้ขององค์หลวงพ่อนะครับมีแอร์ด้วยนะครับแอร์สองตัวก็ได้แรงจากได้แรงศรัทธาจากพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
อ่ะตอนนี้เราก็พาท่านมาเยี่ยมอยู่ที่บริเวณลานบุญอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป ตรงที่อื่นๆต่อไปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาท่านมาอยู่ที่ หลวงพ่อขาวนะครับ นี่แหละครับคือองค์หลวงพ่อขาวที่มีความศักดิ์สิทธิ์ มาคู่กับหลวงพ่อดำเลยนะครับ
ค่ะมีหลวงพ่อขาวหลวงพ่อดำ
เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็จะมาปิดทองที่หลวงพ่อขาวองค์จำลองที่อยู่ด้านหน้านะครับเพราะว่าองค์จริงนี้อยู่ด้านใน ทางวัดเขาไม่ได้ให้เข้าไปปิดทองนะครับ ให้ปิดแค่องค์จำลองด้านหน้าแค่องค์จำลองด้านหน้านี่ท่านผู้ชมเอามือแตะไปที่องค์พระนี่มีแต่แผ่นทองนุ่มเลยนะครับ ไม่รู้กี่ล้านตะกี่ล้านแผ่นแล้ว พี่น้องประชาชนก็เดินทางมาปิดทองกันอย่างมากมายนะครับ ก็เรียกว่าเป็นที่น่าภูมิใจแก่พระพุทธศาสนานี้จริงๆนะครับเพราะว่าเดิมทีวัดหนองเพียรเนี่ยเป็นวัดที่กันดารเป็นวัดเล็กๆมีความเจริญก็น้อยมากนะครับแล้วหลังจากนั้นมาก็หลวงพ่อดำก็เกิดชื่อเสียงขึ้นมาโดยปาฏิหาริย์ให้กับพี่น้องประชาชนประสบความสำเร็จในหน้าที่อาชีพการค้านะครับแล้วก็มีโชคลาภก็เกิดดังขึ้นมาตรงนี้แหละนะครับ จนถึงปัจจุบันทุกวันนี้ก็ยังมีพี่น้องประชาชนเดินทางไปกันอย่างไม่ซาสางนะครับ มากบ้างน้อยบ้างเป็นของธรรมดา
ขนาดไปวันธรรมดาก็มีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งวันอ่ะ
ครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่เคยรู้จักหรือว่าที่เคยมาแล้วกลับมานะครับกลับมาทำบุญกับทางวัดกันนะครับมาไหว้หลวงพ่อดำมาไหว้หลวงพ่อขาว เผื่อชีวิตของท่านจะเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ไปในอนาคตนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่ บริเวณวิหารของหลวงพ่อขาว ก็มีหลวงพ่อขาวนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ สำหรับช่วงนี้ก็ ชมกันเป็นพุทธบูชากันไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อก่อนหน้านี้นะครับเมื่อก่อนหน้านี้สักประมาณปีหรือสองปีนะครับบริเวณในวัดนี้ก็มีเวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็จะมีหมอนวดครับเป็นหมอนวดหมอชาวบ้านกลุ่มชุมชนชาวบ้านนะครับมาบริการนวดเส้นนวดสายนวดอะไรให้ต่างๆทั้งหมดแต่ว่ามาปัจจุบันตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่า ช่วงหลังๆมาพี่น้องประชาชนก็มากันน้อย ก็เลยหยุดการตรงนั้นไปนะครับ
พอมันติดโควิด
ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบารมีของหลวงพ่อ งดงามมากเลยนะครับ ในวิหารของหลวงพ่อนี้ก็มีแอร์สองตัวนะครับอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็ พอมีพี่น้องประชาชนมาทำบุญถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาขอพรกับหลวงพ่อขาวนะครับ เป็นองค์สีทองสวยงามมากงดงามมากเลยนะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์หญิงก็ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า หลวงพ่อขาวนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
ที่สังฆทาน
บริเวณลานบุญสังฆทานเวลาทำสังฆทานก็มาตรงนี้ครับท่านผู้ชม ก็มีพระคุณเจ้าคอยดูแลอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ พระคุณเจ้าก็ใจดีใจดีจริงๆนะครับ น่าเลื่อมใสน่าศรัทธาเป็นอย่างยิ่งเลย ให้คำแนะนำนะครับ ชักชวน เชื้อเชิญ ดูแลดีทุกอย่างเลยนะครับ ตรงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาที่หน้ากลกนะครับ องค์จักรพรรดิหน้ากลกนะครับงดงามมากเลยนะครับ สำหรับท่านที่กำลังติดตามชมตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรามาขอพรกันเลยก็ได้นะครับ การขอพรนี้ขอพรผ่านผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม แหมพูดผิดไปนิดต้องขออภัย <laughs> ไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อทันใจแล้วนะครับ เป็นองค์สีเหลืองทองมีความงดงามอย่างมากเลยประดิษฐานอยู่ในวิหารตรงนี้นะครับ เวลาพี่น้องเดินทางมาแล้วก็มาเยี่ยมชมแล้วก็มากราบไหว้ขอพรกันที่ตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมมาเรื่อยๆในวิหารพระนะครับ ก็มี พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายองค์เลยนะครับบริเวณตรงนี้ ก็เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาก็มาปิดทองมาไหว้พระ มาทำบุญถวายสังฆทานในวิหารกันตรงนี้แหละนะครับ ก็เป็นลานบุญทั้งหมด เพราะว่าวัดวารามนี้ที่มันจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ก็ต้องอาศัยแรงศรัทธาจากพี่น้องสาธุชนนะครับ พี่น้องคนใจบุญที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เจริญรุ่งเรืองได้ก็ต้องอาศัยแรงศรัทธากันนะครับ ร่วมมือร่วมไม้ช่วยกันบำรุงดูแลวัด รักษาพระศาสนาของเรานี้ให้สืบต่อไปนะครับ ครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่ตรงนี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ตอนนี้ก็ขอพรไปด้วยกันเลยนะครับ พรใดที่ประเสริฐแล้วก็ขอให้จงบังเกิดแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน และพวกเราทุกคนนะครับ หลวงพ่อทันใจนี่มีความงดงามอย่างมากเลยนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากกันไปในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะมาพบกันใหม่นะครับ ก็อีกสักครู่หนึ่งเราก็จะอำลาพาจากกันแล้ว ก็ช่วยติดตามคลิปนี้กันให้จบไปเลยนะครับ
ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข เฮงเฮงรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ ติดตามกันให้จบเลยนะครับ ผมอาจารย์ณัฐต้องขอลาไปก่อน คลิปหน้าพบกัน สวัสดีครับ